ม
เออ คืออย่างนี้ จะให้เล่าเลยเหรอ
เชิญเลยครับ
คือมันมีเด็กอยู่คนอายุ5 ขวบเป็นเด็กผู้หญิงนักเรียนอยู่ อนุบาลอนุบาลสอง
อืม
พอถึงตอนกลางคืน ก็จะ ตัวร้อนทุกคืน พอตอนกลางคืนน่ะ จะมี ตัวอาการตัวร้อนทุกคืน
อืม
แต่ตอนกลางวัน เล่นได้
ครับ
เล่นได้มีอาการปกติ แต่ตอนกลางคืนก็จะมี อาการคล้ายๆจะเป็นไข้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือบริเวณบ้านนั้นน่ะบริเวณบ้านเด็กอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันมีคน คือญาติพี่น้องเขาอะ คือเป็นทั้งญาติทั้งผู้ใหญ่เขา คือเมื่อก่อนเนี่ย เขาเป็นอะไรผีสิง
ครับ
คือลักษณะที่ว่าเขาป่วยแล้วเนี่ยคือป่วยอาการแย่แต่กินข้าวเป็นเนี่ยชามใหญ่ๆกินหมดเลยมีเท่าไหร่ก็กินหมดกินหมด นะเสร็จแล้ว
อืม
เขาก็เอา เขาเรียกเอาหนังเสือไฟเสืออะไรเนี่ย
ครับ สวัสดีคุณนีน่าครับผมเคยเจอผีไหมคุณนีน่า
หลังจากนั้นเขาก็ เสียชีวิตเลย
คุณหนิงคุณหนิงไม่ใช่นีน่าเคยเจอผีไหม
เออคือว่ากลัวผีแต่ว่าแอบมาฟังค่ะ
อ๋ออ่ะอ่ะ เชิญคุณยิ่งยงต่อครับ
ทีนี้ญาติเขา ที่เป็นญาติผู้ใหญ่เขาเนี่ย
อืม
บริเวณที่เด็กที่ป่วยที่จะป่วยตอนกลางคืนทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยถึงเวลาคืนก็จะป่วยตัวร้อน
ครับ
แต่ว่า คือญาติผู้ใหญ่ก่อนนั้นเขาเสียชีวิตไปแล้วไม่กี่ปีอะนะ เขาก็จะ เขาจะกินอาหารมากเลยทั้งที่เขาป่วยกินจนมากกินมีเท่าไหร่ชามใหญ่ๆกะละมังใหญ่ๆก็จะกิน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 จนหมดอ่ะ
อื ม
มันเป็นเรื่องแปลก
อืม
มันกินอย่างนี้มากแล้วก็จะกินเวลาตอนคืนไง
อืม
ทีนี้ทางญาติเขาก็เลย สงสัยเขาเลยเอาหนังเสือไฟอ่ะ
ครับ
หนังเสือไฟ
เดี๋ยว อ่ะอธิบายคำว่าหนังเสือไฟหน่อยคืออะไรครับผม
มันแก้เคล็ดผีเข้าผีสิงอะไรได้ไงเขาเดี๋ยวนี้มันหายากแล้ว
อืม เป็นผิวหนังของมันเลยเหรอ
เออเป็นผิวหนังของเสือไฟอ่ะเขาเรียกเสือไฟ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนี้มันจะไม่มีนะมันเป็นเสือตัวเล็กนะ
อ่าอ่า
เป็นเสือตัวเล็กที่มันวิ่งขึ้นตามต้นไม้ได้เร็วอ่ะ
ครับ
แต่ตัวมันเหมือนแมวเท่า
อื
ใหญ่กว่าแมวหน่อย
มครับ
แต่มันจะเป็นผิวออกแดงๆเดี๋ยวนี้มันรู้สึกจะสูญพันธุ์มาแล้วหรือไงเนี่ยเขาไม่เจอส่วนมากเขาจะจับ
ครับ
มันได้แล้วเขาก็จะ เอาหนังมันมา
อืม
เอาไปให้ เด็กที่ ชอบป่วยตอนเวลาค่ำๆกลางคืนเนี่ยเขาจะเอาไปมัดให้เด็กแขวนคอแล้วมันจะหายมันจะไม่เป็นไง
ครับ
ไม่จะไม่เป็นไม่เจ็บป่วย แต่นี่มีญาติเขาไงที่เล่าให้ฟังนี่ว่า ญาติเขาป่วย
อืม
อายุมากแล้ว ป่วยแล้วก็แต่ว่าป่วยอาการป่วยเพราะตอนกลางคืนหัวค่ำนี่เขาจะกินข้าวมากเลยเป็นคือเรียกเป็นเขาเรียกกะละมังใหญ่อะ
ครับ
กิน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 แบบลักษณะว่าคนไม่ป่วย แล้วดูเหมือนคนไม่ป่วยเลยแต่ว่า พอตอนกลางวันน่ะเขาก็จะนอนซม อยู่นะ
อืม
ทีนี้เขาก็เลยสงสัยว่ามันจะ ผีเข้าผีสิงอยู่ในตัวเขาเขาก็เลยไปเอาหนังเสือไฟไง มาใส่ในหมอนของคนป่วยเนี่ย
อืม ครับผม
หลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตเลย
โอ้
พอเสียชีวิตแล้วรู้ไหม ก็เสียชีวิตวันนั้นก็เน่าวันนั้นเลย
โอ้น่าประหลาดมาก
กลิ่นขึ้นมาเลย
เรื่องลักษณะนี้เหมือนผมก็เคยได้ยินอยู่คล้ายๆกับว่าผีเนี่ยมันทรงอาการร่างกายไว้ก่อน
เออเป็นเรื่องที่ประหลาด
แต่พอหมดประโยชน์ปุ๊บออกปุ๊บเรียบร้อยร่างมัน
เน่าเลย
อืม
กลิ่นเน่าออกมามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นปกติคนที่เสียชีวิตมันต้อง
ครับ
2 วัน3 วันใช่ไหม
อืมก็จะบอกว่าเหมือนมันจริงๆคนเนี่ยตายไปนานแล้วใช่ไหม
อืม
แต่มันมาแฝง
อืม
มาเข้าสิง
เข้าทรงเข้าสิงอยู่ในตัวคน
อืม
โดยที่กินอาหารผิดปกติอะเหมือนไม่เหมือนคนกินไง
อืมเรื่องพวกนี้ผมเชื่อนะ
เป็นเรื่อง แปลก
ผมเชื่อว่ามีจริงครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมตอนเด็กๆเคยโดนผีเข้า สวัสดีคุณพี่ไก่ครับผม สวัสดีคุณพี่ไก่ขอบคุณหัวใจส้มนะครับผมเคยเจอผีไหม ขึ้นมาทักทายพูดคุยได้นะครับห้องนี้รับมิตรภาพครับ คุณพี่ไก่เคยเจอผีไหมครับ
สวัสดีครับพี่โชค
ครับสวัสดีครับเคยเจอผีไหมครับผม
เจอแต่ในฝัน
อ๋อ อ่ะถามหน่อย ถ้าเจอในฝันนี่โดยส่วนตัวคุณพี่ไก่เชื่อไหมว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง
เชื่อเรื่องจริงครับ
เพราะอะไรถึงเชื่อ
แบบ มันฝัน ถึงคนข้างบ้านไง แล้วเขาก็เสียชีวิตเป็นจริงอ่ะ
ฝันว่าเขาจะเสียชีวิต และพอสักพักเขาก็เสียชีวิต
ก็
ในความฝันนี่บอกไหมว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไร
ใช่ครับ ก็เห็นภาพลางๆอ่ะ
อ๋อ
ที่เขาเสียเหมือน มันอยู่ในความฝันแต่เขาเล่ามาก็เป็นความจริงอ่ะ
อืม
แบบว่า
ครับ
คนข้างบ้าน เขาก็อายุ60ขึ้นแล้ว
อือฮึ
แต่ว่าเขาขับมอไซค์ไง
ครับครับ
เมา
โอ้
ไปชน ป้ายงานวัด
อืม
ข้างถนนน่ะ
ครับ
ชนเสาไฟฟ้า
ตายคาที่
ใช่
อืม
พอทราบข่าว รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งอ่ะ
ครับ แล้วยังไงต่อครับเจอผีเขาไหมตอนเขาตายไปแล้วเนี่ยเจอไหม
ไม่เจอไม่เจอ
อืม แล้วฝันว่าคนจะตาย แล้วก็ตายจริงๆนี่กี่ครั้งแล้วในชีวิต
สองครั้ง
เออแปลกเนอะเมื่อวานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาก็ คล้ายๆคุณพี่ไก่ อันนั้นก็ฝันเหมือนกันพอฝันปุ๊บฝันถึงใครคนนั้นตาย เออ สวัสดีคุณโมดีครับโมดีโซล่า
อืม
ก็ แสดงว่า จิตของผู้ฝันไปรับรู้เรื่องราวในอนาคตของเพื่อนบ้าน ถ้าพูดถึงตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกคนที่เกิดมา ไม่มีใครไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยมีไม่มีใครที่ไม่เคยเกี่ยวเนื่องกันมาเพราะว่า ภพชาติในอดีตขอบคุณหัวใจส้มคุณโมดีนะครับ คือ วนเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติมากมาย นะครับ ต้องเคยเป็นอะไรกันมาแล้วทั้งนั้น คุณพี่ไก่เชื่อเรื่องนี้ไหมสวัสดีขอบคุณคุณหนิงหวานครับผม คุณหนิงหวาน
เชื่อครับบุญสัมพันธ์
คุณหนิงหวานขึ้นมาพูดคุยได้นะครับ ยิ้มหวานเลยนะครับผมในรูปประจำตัวหวานจริงๆครับ ระวังมดขึ้นนะครับ อ่ะแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับคุณพี่ไก่ คุณหนิงหวานเคยเจอผีไหม
ไม่มีครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับผมที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับ คุณหนิงหวานเปิดไมค์คุยหน่อยได้ครับผมคุณหนิงหวานเคยเจอผีไหม คุณสกรับสักลายอ๋อ สวัสดีครับคุณสก
สวัสดีครับ
สักลายแทงใช่ไหมครับกลัวลืมว่าไปซ่อนสมบัติไว้ที่ไหนใช่ไหมครับผม ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
มีประสบการณ์เรื่อง
มีเคยเจอผี
มีประสบการณ์เรื่องผีจะมาเล่าให้ฟังครับ
โอ้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอ
ครับผม